เฮ็ดกินห่าน
บ่ได้เฮ็ดกินได้
จนที่สอง
โอ้ได้นะแฟม
ฮะ
ได้นะ
จนที่สองโลเลยเจ้าก็ยังสองโลนี่แป๊บเดียวนี่
อืม อืม
บ่ได้มาบ่
แล้วก็บอกแล้วอยู่
เออ
เราว่าบ่ว่างเราว่ามึงเนาะ
เออ
จักแล้วมึง
อะไรแทดของอะไร
เพราะเพราะเพราะไปก็ อันที่
อะไรแทดของอะไรอะไรวะ
หัวก็มีที่ไป ต่อช่วยเด้อจ้างอะไร อย่าไปจ้างงั้นนางก็เอาเนียดเนียด
ได้หลายอยู่ไปจ้าได้หลายอยู่จ้า
โอ้เสียดายเสียดายมือเรียก
เออเกี่ยวข้าวเสียดายยายเราเมื่อเกี่ยวข้าว
ให้คนมาเกี่ยวซอย
ได้เกือบสามโลค่ะ
ยายให้คนมาเกี่ยวซอยเหมือนนี้
จักสิเกี่ยวข้าวจักสิตึกสะดุ้งจักสิเฮ็ดได้หยัง สามกษัตริย์เลยค่ะลาวหัน
อืม
เราล่างสะดุ้งแล้วเด้อหัน
อืม
เตรียมมือแล้ว เพราะว่าเรายกแล้วเราต้องล่างก่อนค่ะบ่ให้คราบนั่นติด แล้วก็เก็บไว้ คือเก่าถ้าดุตอนแรงก็ลงมาใหม่ ถ้าบ่เมื่อย พอได้แจวอยู่ลาวก็ได้
อืม ได้อีหลีแล้ว
เออ
โอ้โห สี่ตัว สี่สี่พระเจ้าที่ไทย
จนหนักเนาะยายเนาะโอ้ยปลา เบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งค่ะปลานี่ อ่านโอ้ยเต้นดงดงอยู่เด้อ เสียดายเด้ล่ะวะ
ได้เลย
อืม
ได้ไปเกี้ยวเขาเขากระยุงขนาด
มี มีภาระเนาะยานะ
แม่น
เกี่ยวแล้วแล้วก็ ตึกสบายใจนะจ้าบายบาย
บายบ๊ายบาย
จังลงมาใหม่เนาะ
จ้า
เมื่อเมื่อเมื่อคอยกับเจ้าหน้าคอยกับเมื่อหรือเปล่า พอคอยสิไปลงท่านอีกเด้ ดงดงค่ะดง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 เลย อ่ายาย เจ้าก็เฮ็ดคักแท้มื้อนี้ นี่ค่ะดงดงค่ะ ต้องมานเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าทำไปเล่นไปนะคุณยาย เฝ้ายกทืนแห้งๆเนี่ยเด้อ โอ้ตกจนหมดอ่ะ
อย่าทำเป็นเล่นนะ
เอออย่าทำเป็นเล่นนะคะ
ก็จิตพูดตรงนี้
มีอยู่เด้อเนาะ ตูนออกโอ้เสียดาย
ที่มีมือ
แม่นแม่น ขนาดเลย
หัวมาให้
อืมใหญ่เอ้ย
ต้องจะดุ ต้องจะดุตีนที่เลย
กว่านี้จังหน่อยเนาะ
อืม
ทั้งเทิงหันบ่ออกเลยทั้งเทิงหันเนาะ
อืม
เสียดายเสียดาย
เราก็ต้องเอาทั้งบนสองเซนข้างล่างเซนหนึ่ง
แม่น โอ้เสีย ได้จ้ะค่ะได้จ้ะค่ะสามสี่ตัว
นี่มันคือจะ
ฮะ
ทำไมเธอดูโทรศัพท์ไปดิ
เออ
ทำไมเธอไม่พูด
เราไปคือตะเมอที่เมือกแทะไปกูบิดมึงติดบิดเลยไป อันนั้นเสียโฟไป เวลาทิ้งก็กำลังบิดเออจะนอนไหนไปกับมานั่งเนาะ
อืม
นี่ค่ะพอได้อยู่ ค่ะแล้วนี่ก็ได้เด้อตัวหนึ่งค่ะ นี่ก็อย่าทำเป็นเล่นไป ทองแม่เพียวก็ห้องอีกแล้วอยู่เข่าอีกแล้ว มานคักมานแน่ค่ะมันนี่ ได้เด้อเบิ่งนี่นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ อ้าว ปลาลูกโป่งเนี่ยปัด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 อยู่
รักเออ
เออ
เออ
กัดเนาะมันมีแขวเนาะ
กระเป๋า มันมีคนคมอยู่
โอ้ดีบ่ถือก็ต้องหัวเขาอยู่เนาะ บ่ปุกอยู่ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ สามสี่ตัวค่ะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่หมานอยู่เอ้าตกค่ะใหญ่ อ้าว ก็ตกปุกรถ ปลาโท ปลาตกค่ะสะดุ้งลุหมานหมานหมาน
หกโมงกว่าๆก็ไปเลยเด้
เออ
มีภารกิจดิ
สิเข้าละเข้าได้สะดุ้งเนาะ
เออ แบบนี้ มีงานเข้านะ
<laughs> อุตส่าห์จองว่าไปกินโรงทานพุนทองไปเออ คนสิพาอีโม่ไป นัดเขาเกี่ยวเขามื้อนี้เจ้าก็ได้โอ้
อืมอื่นนี่ก็ ตอนนี้เห็นแล้วตอนสองหนึ่ง
คงจะเบาบางบ้างแล้วเนาะ
เนี่ยให้เบาบางตรงนั้นนะ
อืม
ใจดีแต่ว่า เดี๋ยวหกโมงให้โจรก็เบื้อนวักเลยเดี๋ยวโจร
อืมอืมให้กันน้อยแล้วแม่นบ่
ตามคือเห็นนี้พวกนี้ให้เงาดิ
อืมอืมฮึ
ให้เงาให้เงา
ยก มีแต่ฟองอากาศค่ะเพราะว่าน้ำมันไม่ไหล ใบ
น้ำมันไม่
ใบตองมันกั้น
ไม่ถ่ายเท เลย
มันทำไมมันอยู่แต่ข้างนอกปลาเจ้าเนี่ยฮะ
กิน
ติดข้างนอกค่ะเนี่ย ได้ตัวหนึ่ง อ้าว
ฉันว่าโลนกินกัน
คือเป็น เออแล้วมาปักหมด
มันจะแจกบ่
ยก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 สิเมื่อเกี่ยวข้าวแล้ว
เรียกมาเข้าเด้อ
อันนี้ยังได้อยู่ นอนซื่อๆบ่ตีงเลยตัวนี้
มุดบ่
เออ เป็นอะไรสักหัก
จ้างคนเด้อ
สิเข้าก็หิบเข้าได้เนาะ
ลูกน้องมาบัดบ่เห็นลูกพี่
อืม
เขามาเกี่ยวซอยเด้อ
สามใส่
โม่หรือบ่ส่งลง
พ่อใหญ่เจ้าเด้
เราบ่ลง
เอาปลาหันคือบ่เอาตีกับปลากับของ เออ
บ่เห็นเนาะ
โอ้ตายรถ
เมื่อกี้ฮะ เออที่เรียกรถกันเนาะ
เออ เพศกันอีกเมื่อคืนเนี่ย
เอาไปในเออที่เรียกรถอีก จ้างอะไรอีกต่างเนาะให้มีภาษาใส่ตะกร้อไปแค่นี้
เออ
เวลาชอบยินให้ได้เสีย จ้างที่มือกันบอกกันให้ ไปกันไรละหกร้อย
ตีเอาบ่ใส่รถนวดเอา
ไรละหกร้อย
บ่เจ้าตีเอาบ่ใส่รถนวด
เอาคนในร้ายให้กันหมดนะ อยู่ดีหูนะแต่ตามเนี่ยก็เป็นเจ๊นะ หมดเลยหมอกระเบื้อนเหรอ
กองไว้อยู่หันเนาะ
อืม ไปเอาสติคนหนึ่งเอิดเรียกกันปากอ๋อ
อืม
ไม่สติในหมอเนี่ยเขาทำ เออ
แน่ ต้นดองดองอยู่
เนี่ย
ฮะ
ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่นะ
มันก็ออกเนาะ
โตละกิโล
ตัวละกิโล
อืม
กิโลสี
อืม ไป
เป็นอะไร เป็นอะไร
เออสบายแล้วก็ไปบนเปอะมะก็ไปก็ทำเชื่อเลยยายเอ้ย
อืม
บนเปอะมะเนาะ ได้อยู่ค่ะได้สามสี่ตัว
ไปตลาดจะให้ตัวเนี่ย
หึ
ไปตลาดจะให้ตัวเนี่ย
เอ้าบ่ต้องเปอะเพราะว่ามีก็ไปกันที่ตลาดอยู่เด้เปอะตะโร ตัวที่กับ เปอะตลาดที่เมืองโต ตุยเนาะ
เปิดไปแล้ว
นางรุ่นไม่รุ่นแล้วตั้งแต่
อ๋อเกี่ยวเข่ายังยกสูงอยู่
โอ้ก็ตกใจบ่ในเสียอยู่ตื่น
อุ้ย แซงได้แซงได้ หมดเที่ยวว่าได้จะตัดรอแหละได้ ห้าก็ขึ้นละ
เดี๋ยวเจ็ดโมงเราขึ้นมีเอ้ย
แม่แง่กับสิลงเพิ่นว่า
ฮะ
กูสิลงเกี่ยวเข่ากันแล้ว
ฮอตเอ็นมีเอ้ย ปอนักปลาขนาดปลา ปลาทบ เบิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งนี่บัดสิเมื่อได้นี่
อืม
เห็นบ่ บัดสิเมื่อเนาะ เบิ่งปลานี่ค่ะเบิ่งปลา
เจอไม่เนี่ย
โอ้ยแม่แง่มา
มาถามเมื่อเช้านี่บ่
เออมาซองเถื่อเลย
เออเห็นอยู่นะเมื่อเช้านะเห็นย่างอยู่
อืม
โอ้ยได้แบบนี้
มาครับ วันนี้ขอยไส้เขาที่นี่จะนั่งถ่ายอยู่เงินไม่รู้นั่งมั้ง
ได้แบบนี้ได้เนาะยาย
แต่งตัวมาพร้อม
อยู่เราจังกันละวะ มาแต่เศร้าพวก รอบหนึ่ง
ตั้งแต่ยุ่มๆพุ่นล่ะตั้งแต่พร้อมก็ขึ้นไปซื้อปลาตองโกพุ่น
ฮะ
อืม เขาเอาแม่ใหญ่นี่ขึ้นเลาะโซนนี้แต่เช้าแทะไป
มาเขาไหม้บ่เลยเพิ่นว่าเออ
เออ
ปั่นนี่เพิ่นว่า ทาเกลือไปย่างไปนั่งถ่ายอยู่หั่นแหล้ว
พร้อมตื่นละ
นั่ง
เราไม่สนใจละ
โยทอบุญอีฮีเนาะ
เอาเราเขาบุญเรียด
เมื่อวานบ่แม่นเอาเขาไปให้น้องเพิ่นบอก
ฮะ
รู้จักไรที่เราขอสารเสนารถกับเดแม่นด้วย
อืม